สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมช่างใหม่จากปุ๊ ซาวด์ ซิสเต็มนะครับวันนี้จะพามาชมนะครับเซตคาราโอเกะนะครับเป็นซับเบส สิบแปด นิ้วพร้อม Power Amp ระบบ DSP นะครับแล้วก็นะครับเสียงกลางคอลัมน์ สี่ นิ้ว แปด ดอกนะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม เบ้าเสียบนะครับ ด้านหลังก็จะมีสเปคคอนนะครับ ให้สองรูนะครับผม ตัวนี้เป็นสีระเบิดนะครับ สูตรน้ำนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ สามารถตั้งไว้ในบ้านได้นะครับ เป็นสีที่ใช้สำหรับตู้ลำโพงโดยเฉพาะนะครับผม ส่วนเรื่องของ power amp นะครับ ตัวนี้จะมีกำลังขับที่ พัน วัตต์นะครับ จะแบ่งเป็นช่อง A และ B อย่างละ ห้าร้อย นะครับ ช่อง A ตอนนี้ใช้ขับซับเบสนะครับ ช่อง B ใช้ขับคอลัมน์นะครับ สามารถนะครับ นำไปลิงก์ตู้ซับได้อีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ทำการนะครับปรับ preset ได้ตามใจชอบนะครับ ผ่านช่อง ยู เอส บี นะครับ ที่พิเศษนะครับตัวนี้สามารถนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ กดบลู
รอบนี้ยาวไปยาวไปกับพวกเราไทยรถแห่แล้วกันนะคะ เฮ้ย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 
ขอเสียงคนเจ้าชู้หน่อยเร็ โอ้โห เยอะซะด้วย ย่อย่อย่อ
เฮ้เฮ้ พอแล้วคนที่น้องมัก พอแล้วคนที่ถึกใจ หน้าตาแบบอายสเปคน้องเลย แนมไปอายสบสายตา แสดงว่ามีใจแท้เลย โอ้ฟ้าเอ้ยคือพรหมลิขิต แล้วฟ้าก็ส่งไอายมาพร้อมติด เมียไอายมาหนึ่งคน น้องต้องทนกับใจตัวเอง อุ้มลูกผูกเต้า น้องก็เอาบ่ยามเกรงว่าแต่อายเอง สิว่าจังได้ สองเฮาหากันแต่มีไอ้นั่นกีดกันเฮาสองปะเมียมาอยู่กับน้อง แต่งงานกับน้องถ้านักคนละดี หากอายหากหลายแต่ต้องทำใจสถานะบ่มี ถ้าปะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมานะครับทดสอบนะครับเสียงนะครับตู้ลำโพงคอลัมน์ สี่ นิ้ว แปด ดอกพร้อมกับนะครับซับเบส สิบแปด นิ้ว พร้อมโมดูลแอมระบบ DSP นะครับเสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับเป็นไมค์ ดี เอช เค วี แปด นะครับเป็นไมค์สายเสียงดีนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ลองฟังดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงตอนนี้นะครับที่ตัว mix นะครับลดแค่เสียง low นิดหน่อยนะครับกลางแหลมแฟตนะครับผมอ่าลองฟังดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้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  one two one two นะครับ เสียงกลางนะครับอิ่มนะครับอ้วนนะครับไม่แห้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบนะครับปลายแหลมชัดเจนนะครับ ฮอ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 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับผสมเอฟเฟกต์นะครับจากนะครับมิกทาดาแฟนซีแปดนะครับ โปรแกรมที่ ยี่สิบหก นะครับผม two one two two one two อ่าเอฟเฟกต์ก็แล้วแต่พี่ๆชอบนะครับก็ลองผสมกันได้ผมทดสอบให้ฟังก็คือเสียงนะครับที่โปรแกรมนะครับ ยี่สิบสี่ นะครับชื่อฮือฮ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 อหน้าตู้ร้องเพลงสบายๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีอาการ feedback แน่นอนนะครับชื่อ one two หนึ่ง สอง สาม สี่ชื่อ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  โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ฟังเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ไมค์และการเปิดเพลงนะครับยังไงนะครับก็ฝากนะครับสินค้าจากแบรนด์ปุ๊ซาวด์ซิสเต็มไปด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หก เก้า สี่ หก หนึ่ง หก นะครับ Facebook นะครับปุ๊ซาวด์ซิสเต็มนะครับตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเพจนะครับแล้วก็ YouTube ก็ชื่อเดียวกันนะครับปุ๊ซาวด์ซิสเต็มนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you Keeping me waiting. All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.